โอ้โฮจอกลาง Big Win เท่าไหร่อะ โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ โอ้โฮคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ วันนี้ผมโกบอยไก่หอน วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Jurassic Kingdom นะครับ แต่ผมไม่ได้มาเล่นนะ วันนี้ผมมาเปรียบเทียบช่วงเวลาให้ดูกันเลยถึง 3 ช่วงเวลานะครับ ก็ผมจะแปะไว้แล้วว่า จอไหนเนี่ยช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยผมจะซื้อ free spin ทั้งหมดเลย แต่ bet ที่ 20 นะครับ เรามาดูกันซิว่า มันจะ ได้กันเท่าไหร่บ้างนะครับ ช่วงเวลาไหนคือมันจะดีมันจะ โดนนะ ไปดูกันเลยดีกว่า จอแรกเนี่ยคือ บ่าย 3ถึง4โมงนะครับ4โมงเย็น ส่วนอันกลางเนี่ยคือ9โมงถึง10โมงครึ่งครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยคือ3ทุ่มถึง4ทุ่มนะครับ ก็ผมจะเล่น 3 ช่วงเวลาให้ทุกคนดูเลย มา 2 จอแรกเนี่ย8 free spin นะครับ ส่วนจอสุดท้ายเนี่ยโอ้โฮ scatter มาเยอะก็ 14 free spin ไปเลย เราไปดูกันซิว่าอันไหนมันจะ แตกโหดแตกหนักนะ โอ้โฮ แล้วก็ถ้าใครสนใจ Jarvis เวอร์ชันใหม่เนี่ย โปรแกรมเจาะระบบอัจฉริยะนะครับ ก็อย่าลืม แอดไลน์ @laiu88 ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องโกบอยไก่หอนไว้ด้วย ผมก็จะทำอะไรอย่างงี้มาให้ดูบ่อยๆ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ วันนี้เรามาเปรียบเทียบช่วงเวลาให้ดู จอแรกเนี่ยก็คือจะหมดแล้ว เดี๋ยวทุกคนมาลุ้นกันว่าอันไหนมันจะแตก หรือถ้าใครแบบ อยากให้ผมทำอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ โอ้โฮแต่จอกลางแตก 2,000 อะเมื่อกี้ โอ้โฮจอแรก เหลือแค่ทีเดียวเปล่า โอ้โฮ เรามาดูกันว่าจอไหนเนี่ยมันจะโหดไม่ใช่จอสิมันคือเวลาช่วงเวลา โอ้โฮ สุดยอดโอ้โฮจอกลาง Big Win เท่าไรอะ โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ โอ้โฮไหลไม่หยุด โอ้โฮจอกลาง Super Mega Win 10,270 สุดยอดโอ้โฮแต่ยังไม่หมดด้วยนะเหลือ free spin อีก7จอแรกก็ Big Win แล้วครับ410โอ้โฮทำไมมันน้อยอย่างงั้นนะ หรือว่าจอที่เป็นเวลา3โมงถึง4โมงเนี่ยมันจะ น้อยนะ เรามารอลุ้นกันว่า อันไหน โอ้โฮ เกม free spin ก็คือมันยังบวกเรื่อยๆอะทุกจอเลย bet ที่ 20 เนี่ยซื้อ free spin 1,500 นะครับ จอแรกคูณ14อ่ะ โอ้โหจอแรกจบแล้ว free spin 14 ครั้ง ได้ทั้งหมด 1,100 โหไม่คุ้มดิขาดทุน 400อ่ะใช่เพราะมันซื้อ 1,500 มาลุ้นอีก2จอว่ามันจะเป็นไง โอ้โหจอกลางซึ่งคือได้บวกเพิ่มอีกรัวๆโอ้โห ดูดิใครมันจะไอ้นี่ก่อนกัน โอ้โหแต่จอ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มคือคูณ20แล้วแต่ไม่แตก free spin 20 ทีนะครับ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม 1,900 โอ้โห จอแรกล้างท้ายอ่ะ จอกลางว่าไง รอดูจอกลาง 9 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะครับ17 free spin 17 ครั้งได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห 15,090 สุดยอด โอ้โหเราได้บทสรุปแล้ววันนี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดเนี่ยคือ 9 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะครับสำหรับเกมJurassic Kingdom นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ย ก็อย่าลืมไปลองเล่นตามเวลานี้ดูกันว่า มันจะแตกแบบผมหรือเปล่านะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครสนใจโปรแกรมช่วยเล่น Jarvis เวอร์ชันใหม่เนี่ยก็สามารถแอดไลน์ @rayu88 ได้เลยหรือคนที่อยากเข้ากลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเนี่ยหรือแนะนำการเล่นเกมเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็กดลิงก์เข้ามาได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโกบอยไก่หอนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อนสวัสดีครับ